ครับ สวัสดีครับ จากเพจรับซ่อมไฟฉายโมดิฟายไฟฉายแรงสูงนะครับ by ช่างมิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูไฟฉายเอ่อ Convoy นะครับ รุ่น เอส ยี่สิบเอ็ด เอ นะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่นที่ใช้แบตเตอรี่ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ จะคล้ายๆกับคอนเอ่อเอ่อ Convoy เอส สอง นะครับ แต่ Convoy เอส สอง จะมีขนาดเล็กกว่านะครับเนื่องเอ่อ เนื่องจากว่าใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ จะมีขนาดเล็กกว่า สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็มาดูเอ่อเดี๋ยวมาดูตัว Convoy เอส ยี่สิบเอ็ด เอ นะครับ ก็ ทีแรกคุยกับลูกค้าว่าลูกค้าแจ้งอาการมาว่า เอ่อตัวไฟฉายนะครับ หลอดน่าจะเสียนะ ก็ ทำการถอดออกมาเช็คเรียบร้อยนะครับ ก็ สรุปว่าหลอดไม่เสีย แต่ที่เสียคือวงจรนะครับ วงจรไม่ทำงานเนาะ ก็โอเค ก็ได้ทำการเปลี่ยนวงจรใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟท้ายสวิตช์เลสนะครับ สวิตช์ของเดิมเป็นปุ่มยางกดนะ ตัวนี้เป็นสวิตช์เลสนะครับ สวิตช์สแตนเลสนะ แล้วก็มีไฟ นะ อันนี้ผมปิดไว้นะ ไฟมันเลยยังไม่ติดนะครับ อ่ะ เปิดไฟนี่ ทีนี้เปิดไฟนะครับ ก็คือ ขันท้ายให้แน่นนะครับ อ่า ขันท้ายให้แน่น มันก็จะมีไฟสลับสีช้าๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะ ทีแรกว่าจะส่งงานให้กับลูกค้าตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนนะ พอดีปวดหัวเยอะนะครับ ก็เลยต้องหยุดทำไว้ก่อน เพราะทีแรกก็เร่งแหละ พอเร่งไปเร่งมาปุ๊บ มันไม่ไหว นะครับ ก็เลยงานก็เลยล่าช้าไปอีกนะ ยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่งานล่าช้าเนาะ พอดีอาการปวดหัวผมเป็นไมเกรนนะครับ อาการไมเกรนค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะ มันก็เลยปวดหัวเยอะมากนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็เลย อ่ะ เนี่ยก็สลับสีไฟ ไฟท้ายสลับสีช้าๆเป็นแบบนี้นะครับ วนลูปไปเรื่อยๆ เอ่อ ถ้าตั้งเปิดไว้นะครับ เอ่อ บางคนถามว่าประโยชน์ของไฟท้ายคืออะไร นะครับ ก็คือสมมุติว่าเราตั้งไว้หลังตู้เย็นนะครับ ตั้งไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราปิดไฟหมดเลยนะ เราก็จะรู้ว่าตำแหน่งของไฟฉายต้องอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถามว่าไฟท้าย ที่สวิตช์กินแบตเตอรี่ไหมนะครับ กินนะครับ แต่ว่ากินน้อยนะ ก็จะผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับ เอ่อ ถ้าตัวไฟฉายไม่ได้ใช้งานเลย สมมุติว่าตั้งไว้หลังตู้เย็นนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานเลยนะ ก็ ถ้าจะเปิดไฟไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ต้องถอดแบตเตอรี่ออกมาชาร์จทุก สอง อาทิตย์นะครับ สอง อาทิตย์หนึ่งครั้งนะครับ ถอดออกมาชาร์จทีหนึ่งนะ จริงๆแล้วมันอยู่ได้เป็นเดือนนะครับ แต่เพื่ออะไรนะครับ ที่ผมบอกว่าให้ สอง อาทิตย์ถอดออกมาชาร์จหนึ่งครั้ง เพื่อว่าตอนที่มีเอ่อเกิดเหตุการณ์ไฟดับ จะได้มีแบตเตอรี่ไว้ใช้งานนะครับ จะได้มีแบตเตอรี่ไว้ใช้งานนะ แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเราจะปิดหมดเลยนะครับ โดยใส่แบตเตอรี่คาไว้ทำยังไงนะครับ หมุนฝาท้ายออกนิดหนึ่งแค่นี้นะครับ วงจรแบตเอ่อวงวงจรของชุดไฟท้ายนะครับ จะตัดการทำงานทั้งหมดนะครับ รวมถึงสวิตช์นี่ก็เปิดไม่ติดเหมือนกันนะ เนี่ย กดเปิดแล้วนะ แต่ไม่ติดนะครับ เพราะว่ามันตัดการทำงานทั้งหมดนะครับ อ่า พอเราขันเข้าไปแน่นเสร็จปุ๊บ อ่า อันนี้เราขันแน่นเนาะ มันก็จะติดปกติ พอเราเปิดไฟหน้าปุ๊บ ไฟท้ายก็จะดับนะครับ วงจรของตัวไฟเอ่อไฟท้ายจะเป็นแบบนี้นะครับ เปิดไฟหน้าปุ๊บ ไฟท้ายดับนะครับ อ่า เปิดไฟหน้าปุ๊บ ไฟท้ายดับ ปิดไฟหน้าไฟท้ายเปิดนะครับ จะเป็นสลับกันแบบนี้นะครับ อ่า ถ้าจะให้ดับหมดเลยก็คลายฝาท้ายออกนิดนึงนะครับ แค่นี้เองนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูโหมดของตัววงจรนะครับ ว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ตัวนี้วงจรตัวนี้ที่เปลี่ยนไปให้ใหม่นะครับ จะมีแค่สามโหมด อ่า สามโหมดในที่นี้ก็คือ เปิดไฟฉายขึ้นมาปุ๊บแรงเลย สว่างสุดนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บสว่างสุดนะครับ อ่า เปิดขึ้นมาปุ๊บสว่างสุด double click สองครั้ง ตึกตึก จะเป็นโหมด เอ่อ ความสว่างอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า นี่นะ สว่างสุดก็อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ ตัว เอ่อ ตัวไฟฉายนะครับ แล้วก็กด สาม ครั้งจะเข้าโหมด strobe หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ แบบนี้นะครับ กด สาม ครั้ง สาม ครั้งติดกันเลย triple click นะครับ หนึ่ง สอง สาม ปุ๊บ อ่า กดดับสองครั้ง สองครั้งเป็นเข้าโหมด เอ่อ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือโหมดเบานั่นเองนะ โหมดเบาแสงนะครับ แล้วก็ กด สาม ครั้งนะครับ จะเข้าโหมด strobe อ่า ตัวไฟฉายก็จะมีโหมดฟังก์ชันอยู่แค่นี้นะครับ นะ จริงๆมันจะมีการตั้งค่าอีก สิบสอง กรุ๊ปโหมด นะครับ แต่มันเป็นเพียงแค่ว่า เอ่อ แสงแรกเปิดอะไรแค่นั้นเอง แสงแรกเปิด เจ็ดสิบห้า ห้าสิบ สามสิบห้า หรืออะไรพวกเนี้ยนะครับ มันจะสลับไปสลับมาอยู่แค่นี้นะ แต่จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราไม่ไปยุ่งกับโหมดพวกนั้นอ่ะเรา ใช้งานแบบง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าตัว วงจรที่ ตั้งค่ามาจากโรงงานนะครับ ก็คือแบบ มันจะทำให้แบบใช้งานง่ายสุดนะครับ ก็คือเปิดแล้วแรงเลย เปิดขึ้นมาปุ๊บแรงสว่าง เอาปึ้งขึ้นมาเลยนะครับ แต่ถามว่าร้อนไหม ร้อนแน่นอนนะครับ เพราะว่าความสว่างมันเยอะนะครับ สองพัน กว่าลูเมนอะยังไงก็ร้อนนะครับ ร้อนแรงเลยนะ หัวไฟฉายร้อนนะครับ ก็ใช้งานนานๆใช้งานต่อเนื่องนะครับ เบาแสงก่อนเลยนะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเปิดใช้งานเกิน ห้า นาทีขึ้นไปนะ เพราะโหมดเบาแสงของมันนะครับ เอ่อ อยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็สว่าง สว่างเพียงพอต่อการใช้งานเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าหรี่จนเกินไปนะ สำหรับตัวไฟฉายตัวนี้นะครับ อ่า นี่ นี่นะครับ ก็โอเคครับ สำหรับตัวไฟฉาย Convoy S ยี่สิบเอ็ด เอ นะครับ ตัวนี้ก็เตรียมส่งกลับหาพี่เจ้าของไฟฉาย แล้วก็พี่ๆได้สนใจจะซ่อมไฟฉายหรือโมไฟฉายนะครับ ติดต่อสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สอง สาม เก้า เก้า ก็ได้ครับ ช่างมิ้นครับ สวัสดีครับ